อ่ะ โอเคก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมม้าส้ม ชาแนล นะครับ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเช้าวันอาทิตย์กับเกมสาวถ้ำตอนตื่นครับ งบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท ไป มา เอาหน่อยเช้าวันอาทิตย์ครับ ตื่นเช้าไม่มีอะไรทำก็ลุยกันเลยละกันครับคุณผู้ชมมาผมหมุนมือเอาเลยละกันวันนี้ ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไม่เปิดเทอร์โบด้วยมาลุย ลุยอย่างเดียวไม่คุยให้เสียเวลาครับคุณผู้ชมนะ อืม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมอ่าให้ผมมีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ลุยครับมา อืม แต่ทำช่วงนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะคุณผู้ชมนะบางวันมันก็จ่ายให้ผมนะบางวันผมก็เล่นหลายรอบเหมือนกันมันถึงจะจ่าย เออว่าส่วนมากส่วนมากคุณผู้ชมจะเห็นแต่ผมลงคลิปแตกใช่ไหมล่ะ เออคือเบื้องหลังอ่ะผมเล่นหลายรอบมากเลยเว้ยไม่ใช่ว่าผมเล่นแค่รอบสองรอบนะ อืม แบบบางครั้งก็แบบสี่ห้ารอบหกเจ็ดรอบนี้ก็ยังมีเลยครับนะแต่ว่าผมก็อยากถ่ายทอดความพิเศษความดีที่สุดออกไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเท่านั้นเองอืม แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็น ผมลงคลิปที่มันเสียบ้างเดี๋ยว <laughs> จัดให้ได้นะผมมีเต็มเลยเออผมอัดไว้แล้วคลิปมันเสียเนี่ยผมมีเต็มมากเลย เออเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชม อยากเห็นเดี๋ยวผม คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะหรือว่าหลังไมค์มาหาผมก็ได้ อืม เดี๋ยวผมทำ ผมอัดคลิปเขาเรียกว่าไง เดี๋ยวผมจะไม่ได้ไม่ลบคลิปเสียแล้วกันเออเพราะว่าคลิปเสียที่ผมได้มาผมก็ลบทิ้งหมดละ นะก็อยากลงแต่คลิปที่มันได้ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ อืม ได้มาสองบาทแล้ววะหกสิบหกบาทครับคุณผู้ชมมา ไป คุณมาสองร้อยแล้วปรับไปสองบาทเลยเฮ้ยเปิดหัววันอาทิตย์ได้ดีว่ะคุณผู้ชมนะ แตกมาอย่างเร็ว อืม ผมบูมาเรื่อยๆอยู่ครับ โอเคหน้าเขียว โอ้โหเสียดายหน้าเขียวว่ะ นี่ก็ bet สองนะคุณผู้ชมนะตามสูตรของเราเลยทุนสองร้อย bet สองบาทครับ มีเท่าไหร่เอาไปหารร้อยครับคุณผู้ชม อืมใครที่ดูผมมาเป็นประจำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ น่าจะเห็นนะว่าส่วนมากผมก็เล่นแบบนี้แหละผมมีทุนเท่าไหร่ผมก็เอาไปหารร้อยเล่นแบบ safe safe นะคุณผู้ชมสไตล์ผมคือเล่นแบบ safe safe อยู่แล้วผมไม่รีบครับ อืมถ้าจะปรับ bet เยอะกว่านี้ผมว่ามันก็ปรับได้แหละแต่ว่าเงินเรามันจะหมดเร็วเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมเราเล่นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะ อืม โอเค คอมโบยังได้อยู่มีวายครับ สวยหน้าม่วงครับคุณผู้ชมเคมา อือหือเคช่องแรกไม่หล่นวะอ่ะได้มาห้าสิบบาททุนกลับขึ้นมาสองร้อยครับ สวย คอมโบ อืมโอเคคุณผู้ชม สองสาม นาทีฟรีเกมเข้า โอ้ มาดูครับฟรีเกมแรกของเช้าวันอาทิตย์ของเราจะเป็นยังไงครับ ขอให้มันปังแบบระเบิดระเบ้อนะ เออเอาดิ เอาดิ เอาดิได้สิบต่อครับคุณผู้ชมสิบเต็มข้อรอดเต็มกระดานแน่นอนโอ้โหเก้าบาทเองว่ะ ไม่เป็นไรครับหน้าเขียวมารับต่อคุณผู้ชมเจ็ดสิบสองบาทเอ้ย เด็กมันเอาเก้าสิบเอ็ดเอาดิ ไปกันต่ออีกเจ็ดรอบครับ ยาวๆไปเลยนั่นแหละครับดี สวยหน้าเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ต่อด้วยสิบต่อมีวายอีกแบบนี้ยังไงครับคุณผู้ชมโอ้โหเจน้อยไปหน่อยเพื่อนเอ้ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับดอกนี้ได้ชุดใหญ่อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทคุณผู้ชมยังเหลืออีกห้ารอบคูณยี่สิบ ยาวๆไปครับอย่างเช่นดอกนี้สิบหกบาท เอาดิเจ็บหนักแน่นอนผมบอกเลย เจ็บหนักแน่นอน เจ็บหนักแน่นอนแปดบาทโอเคขึ้นห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับต่อด้วยหน้าม่วงกับวายเรียงเป็นแถวไหลขี่เบิ่มเบิ่มคุณผู้ชมสองร้อยสี่สิบเก้าบาท จัด A มาอีกมี Y อีกแล้วครับโอ้โห สามร้อยสามสิบบาทครับคุณผู้ชมยังเหลืออีกสองรอบคูณสามสิบว่ะเฮ้ย รอบสุดท้ายหนึ่งพันปะ อือหือไม่ถึงหนึ่งพันคุณผู้ชม เฮ้ยแต่มันก็เอาเรื่องนะ เออมันเอาเรื่องนะ อ่ะ ผม โอ้อยากได้หนึ่งพันว่ะ ขอไปต่อเบ็ดแปดแล้วกันครับทุนอยู่ที่แปดร้อยมา เบ็ดแปดเพื่อน โอเคสิบมาครับเคมาหรือเปล่า เฮ้ยว้าวยาวเลยคุณผู้ชมมาผมขอเปิดเทอร์โบแล้วกันครับเพิ่มความรวดเร็วในการเล่นเกมของเรา จัดไปหน้าแดงดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เคไหลต่อวายหล่นช่องสองโอ้โหขอวายหล่นช่องสองลูก เกือบแล้วครับคุณผู้ชมเกือบถึงหนึ่งพันแล้วครับ มาขยับไป bet เก้าเลยครับทุนขึ้นมาเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทละ เบิ่มเบิ่มมาสักทีครับผมว่าหนึ่งพันมาแน่นั่นแหละครับสวยได้หน้าฟ้าต่อหนึ่งพันมีแน่นอนบึ้มบ้ามครับคุณผู้ชมสิบแปดบาท ต่อด้วยคอมโบโอ้โหดอกนี้สวยงามครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคสวย ไหลไปอีกมาฟรีเกมมาเลยก็ได้นะผมไม่ขัดจัดให้ตลอดครับ ฟรีเกม ฟรีเกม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  โอ้โห ฟรีเกมไม่มาไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมนะปิดท้ายโอ้โหเปิดหัววันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมเช้าวันหยุดแบบนี้เลขสวยด้วย มาทุนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จบที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับคุณผู้ชม เปิดหัววันอาทิตย์ได้ดีอ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปหน้าเลยละกันครับจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ